สำหรับคืนนี้นะคะ
ว่า
แคมป์ที่บ้านสวนรักษ์น้ำนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ น้ำคือใสมากนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีสุดๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ จะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เรามานอนฟังเสียงน้ำไหลกัน ทุกคนค่ะมาดูตัวป่วนประจำแคมป์กันนะคะ นี่เลย ไอ้เต้านาวา มาถึงมันก็อยากลงเล่นน้ำเลยนะคะพี่ๆ โอ้ยมีคนทิ้งถุงขนมลงแม่น้ำด้วย
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น ถือขนมด้วย
วันนี้นาวาจะมางมหอยนะคะ พี่ๆทุกคนค่ะ โอ้โห โยนไม่หยุดเลย
อ้าว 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 คืออะไร นาวาหันมา นาวา นาวาอาเอ๋ทำอะไร เออ เอ้ย เดี๋ยวโดนกล้อง เฮ้ย <laughs> ว่าไง ว่าไง เอาอะไร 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 คืออะไร โอ้ย อุ้ย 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 อ่ะเรียกคุณเร็ว อุ้ย อุ้ย คืออะไร
จนภัย Let's go เตรียมพร้อม ต้องคุยกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปที่ต้นน้ำเพื่อไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารกัน โอเคไหม พร้อมแล้วไปเลย ไป go โอเค นี่ เดี๋ยวเราต้องเดินไปแล้วดูด้วยว่า จะมีวัตถุดิบอะไรให้เราเอาไปทำอาหารในเย็นนี้ได้บ้าง โอเคไหม โอเคไหมโอเค เรา เฮ้ยเจอวัตถุดิบเหรอ เจอวัตถุดิบเหรอ ไหนไม่ใช่วัตถุดิบนี่มันน้ำ อุ้ย เป็นไง กินได้ไหม กินไม่ได้ ไป เราต้องไปกันต่อ ไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้เราไม่มีอะไรกิน ไปต้นน้ำไปต้นน้ำค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
วันนี้นาวามาเที่ยวที่ไหนกันนะเนี่ย
วันนี้เรามาที่บ้านสวนรักน้ำสระบุรี
โอเค
ไปตะไคร้เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ตะไคร้แต่มันคือตะไคร้เฮ้ เตรียมตัวเราไปเดินไปต้นน้ำกันลูก เรามาพร้อมผจญภัยต่อ let's go นี่โอ้ก้าวขา
โอ้ โอ้
ตูมตูม
โอ้
ยกขาลง
โอ้
นี่ทำงี้ ตูมโอ้ยน้ำโดนหน้า
เออนาวาสนุกไหมลูก
อ่ะทำอีกทำอีก ทำอีกทำอีก
โอ้ โอ้ โอ้
เก่งมาก
โอ้
ไป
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 นาวาจะไปไหน
เห็นไหม เธอหันแผ่นกล้องไปนู่นคือป่าอเมซอนที่เราจะไปหาวัตถุดิบ แต่ว่าต้องเดินไป
ป่าอเมซอน
Let's go
โอเคนาวาจะไปงมหอยเหรอลูก
Let's go นาวาตรงนี้มันลึกนาวาต้องว่ายน้ำเอาว่ายน้ำ นาวาว่ายน้ำนาวาว่ายน้ำ นาวาว่ายน้ำ
โอ้
ยืนถึงไหมเอายืนถึงจังงั้น
<laughs>
เอาไว้ต่อโอ้โห
พวกเราไปกันต่อ
ไปกันต่อ
นาวาจะไปหาวัตถุดิบที่ป่าอเมซอนเหรอ ฮะ โอ
ตอนนี้เวลา4
้
โมงอยู่ที่บ้านสวนรัดน้ำเติมพลังด้วยอะไรวะ ไอ้ข้าวเกรียบอะไรทุกอย่างอะ
<laughs>
เรียบร้อยไปกันต่อ
โอ้ โอ้
ตู้นะกินน้ำไม่ได้กินข้าวเกรียบไม่กินน้ำ
โอ้
พร้อมแล้วกระโดด จึง
<laughs>
จึง จึง ชอบไหม ชอบนะนี่นะเดี๋ยวพ่อให้เล่นม้าหมุนนะเหวี่ยงน้ำนะพร้อม
ชอบ
โอ้โห ดูให้ดูสีหน้าเด็กมีความสุขเกิน
แต่ตอนนี้ ตอนนี้เด็กปากเขียวหมดแล้วค่ะ
ให้ดูสีหน้าให้แม่ดูสีหน้าเด็กมีความสุขเลย
ยังไง
ใครมีความสุขยกมือขึ้นนี่ Nava เป็นนึงใครมีความสุขยกมือขึ้น
เอิ้นเด้ <laughs> ตูดหมา
พ่อ พ่อนั่นเลยพ่อพาไป หาที่นั่ง
ไหนยังไม่ถึงป่าอเมซอนเลย
Nava หมดแรงเลยอะ
<laughs>
ตอนนี้ Nava บอกว่าหาวัตถุดิบไม่ได้เพราะงั้นเดี๋ยว ซ
โก
ื้อชาบูเป็นชุดกินดีกว่าว่าบอก
แต่ Nava บอกโกนะพ่อ
ไปต่อเหรอ ไปตรงนู้นเหรอ ไปนะ โอเค ไปค่อยๆเดิน ขวา ซ้าย อุ้ย Nava ตกน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Nava ตกน้ำเฮ้ย ให้ดูสินะ Nava ตกน้ำ อ่ะเดิน เดินเองถ้าอยากไปเดินเอง ต้องไปหาปลาสะแงะ ที่โจโฉเคยสอนไว้ เราไปวางเหยื่อปลาสะแงะ ลอยน้ำลอยไปกับน้ำ
เอ้ย
ไป ดูแล้วต้นน้ำไม่มีของกินเราไปปลายน้ำกัน
<laughs>
เธอเดินน้ำไปก่อนเลยนะครับเดินตาม หนาวยัง ไปหาแม่
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เราต้องขยับร่างกายจะได้ไม่หนาว วันนี้ เราติดอยู่กลาง แหล่งน้ำที่มีความทุรกันดารแล้วก็ความดิบชื้นสูง ทำให้เรามีโอกาสจะรอดชีวิตแค่ไม่ถึง 1% มาดูกันว่า Nava จะเอาชีวิตรอดจากค่ำคืนนี้ไปได้หรือไม่ อย่างแรก เราต้องก่อกองฟืนเพื่อทำให้ร่างกายอุ่น โอเคไหม เดี๋ยวเราจะหาวัตถุดิบแล้วไปก่อไฟเพื่อ
เก๊
ประกอบอาหารกันหุยปลา เห็นปลาไหม เห็นไหมปลามันว่ายลงไปในน้อง
เหมือนจะกลัว
จับปลาจับปลา
อะอะ
จับปลา ไม่ได้ บางครั้งเราก็ต้องรู้จักความผิดพลาดปลาน้ำเหลว
เฮ้ย
เราไปหาน้ำข้างหน้าเอาโอเคไหม ไปหาซื้อที่ตลาดดีกว่าง่ายกว่า งั้นไปต่อ ไปเจอกันที่ตลาด ไม่ใช่
เฮ้ย ได้ไหมปลา
ถ้าคืนนี้เราไม่ได้วัตถุดิบจะเกิดอะไรขึ้นเราจะอดใช่ไหม ใช่ไหมใช่ ใช่ เออเห็นไหม เพราะงั้นเราต้องหาวัตถุดิบให้ได้ แล้วก็ทำให้ร่างกายอุ่นไม่งั้นคืนนี้เราจะหนาวเพราะว่าเวลากลางคืน
แต่ปากสั่นแล้วนะ
ที่นี่อุณหภูมิติดลบ20 องศาใช่ไหม ใช่
<laughs>
<laughs> เพราะงั้นเราต้องรีบหาวัตถุดิบแล้วไปกินใช่ไหม ใช่ไหมใช่
ใช่
โอ้จะมาจะหาวัตถุดิบตรงไอ้รูนี้อย่างเดียวเลย
เออ
สนใจเหลือเกิน ไป ไป ไปน้ำกระโดดเลยอุ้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 ย
<laughs> เอา
อุ้ย อุ้ย
พอยังปากเขียวแล้ว
น้ำกระเด็น น้ำกระเด็นเข้าหน้า
ไป
น้ำกระโดดเลย
เฮ้ยเอ้ย
น้ำกระโดดเลย
เอ้ย
วันนี้เรามาแคมปิ้งเอ้ยแคมปิ้งกัน
ใช่ไหม
โอเคไหม โอ้พอแล้วหนาวแล้วหนาวแล้วไป
ไป
เดี๋ยวภารกิจต่อไปคืออาบน้ำให้เด็กแล้วเปลี่ยนชุดแล้วไปแคมปิ้งประกอบ อาหารกัน คืนนี้จะมีเมนูอะไรกัน ไปชมกันเลย